โอ้ยกูที่ได้ยินด้วยว่ากูแดก
Introducing your champion.
แย่ละ มหันตภัยเลวร้าย
เป็นจ้ะ
I said we land here.
I'm the showmaster. It's my show now.
ตรงนู้นอะ
Forget this might be a good place to land.
ไปไกลๆเลยนะพี่เมย์
อ้าว
อย่าพามิ้งไปตายอีกเข้าใจปะ
อะไรเหรอ
I will guide us to victory below.
อย่าพามิ้งไปตายอีกเข้าใจปะ
เออมิ้นท์นั่นแหละพาพี่ไปตายตลอดเลย
เนี่ย
Let's land here.
อย่าพามิ้งไปตาย
อะไรนะ ใครพาใครไปตายนะ
เมื่อกี้กูเดินตามพี่เมย์
เออมิ้น
กูต้องไป
มิ้นว่าไง
กูไป protect พี่เม ย์เมื่อกี้
Battle lies below.
มิ้นว่าไง พี่ยังไม่ได้เดินไปไหนเลยเนี่ย
ไป protect พี่เมย์
Hostile spotted.
มึงมันจะมาเอาเราอ่ะไอ้ที่เฮียเนี่ย มึงแยกเลยมึงแยกเลยมึงเอากระสุนเลยเพราะว่ามันจะมา
เออ เฮ้ยไออีทอง
ของหนู
Round one. Beginning ring
Marking our surroundings.
มันไม่ให้เกาะเราอ่ะ
countdown.
Next ring is not close.
อาร์ อีสี่สิบห้า
Attention. First blood.
Backpack here. Level two. Don't worry, it won't
มี
โอ้
slow you down.
คนตกลงมันขึ้นมันเข้ามาในนี้ด้วยเหรอ
ไม่ไม่ไม่มันมันลงตรงนั้นแทน
โอ้ย
มันลงตรงนั้นแทนมันกลัวหาพี่เมย์
นี่จะเล่นได้ไหมเนี่ย
เมย์ไม่ได้เล่นกวน
นี่พี่เมิน
Leader appointed.
พี่เมย์ซะหน่อย
มันเปล่งแสงไง
New kill leader.
<laughs>
Not for long, pal.
ออร่าซัมเมอร์มันเปล่งแสง
เรา มีอะไรแล้วเหรอเนี่ย
หมดละ หมดหนทาง้ละ
โอ
ไหนอะ
I have found the mobile respawn beacon.
ทำไมไม่เห็นมีเกาะม่วงเลยอะ แม่มันจะเคยกันได้นี่นา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่จะคราฟก่อน
ไม่ได้ไปไหน
Crafting over here.
เฮ้ยเล่นสไนดีป่าวะ
มา หมาปะวะ ถ้าสมมติ
อันนี้คืออะไรจะเก็บไหมเนี่ย
ถ้าสมมติมา ถ้าสมมติมามันต้องมาจากด้านไหนวะ ไปส่องมัน
Attention.
แบบ
The kill leader has been eliminated.
โอ้ย
New kill leader appointed.
มาก
Careful.
Sixty seconds until the ring closes.
พร้อมแล้ว
Extended light mag here.
No sweat for me.
Level three.
Can you keep up?
อีกนิดเดียวเม้นอยู่ตรงนี้ไปก่อน
มาค่อยจะพอ
ต่ำกว่าสิบแล้วค่อยลงไป
Giving dibs.
ต่ำกว่าสี่แล้วค่อยลงไป
The ring is far.
ได้ตายได้แบบไม่หนักหน่วงใจ
พี่อยากได้สโคปอะ
ที่หนึ่งไม่ไหวฉันเต็มใจขอเป็นแค่ที่สอง
Attention. Kill leader has been eliminated.
ที่สุดท้ายเลยมึงอะ
<laughs>
ไม่จริง
ไม่มีสโคปเลย
ยอมเป็นคนสำรอง
อื ม
สวยอยู่นะเนี่ย
ตลอด
ใช้สโคปสองนะข้างล่างมีตัวทำให้ frame rate ตก
<laughs> ไม่มีสโคปเลย
นี่ไงข้างล่างเนี่ย เมืองหันษา
<laughs>
สิบสองแล้วสิบเอ็ดแล้วเมนอีกแค่นิดเดียวกำมือ ไว้
I like pushing limits as much as the next guy, but we gotta go.
เพราะว่าเราต้อง เข้าใช่เหรอ
ไม่รีบ
ใช่เรามีตัวบิน
ขอคูณแปด
ไม่รีบอะไรเลย
คูณหนึ่งคูณสอง
เอามีคนรีบกับกูอีสัตว์
คนยิงแถวแถวนู่น
Nobody panic, but we got bandits out there.
ห้ามตายนะเพราะว่าเขายังขาดอีกหนึ่งเฮ้ยสิบแล้วเว้
Beast out.
ยไปได้แล้ว
There's the
Might be something good this way.
I needed.
ไปตาย ได้แล้วเว้
Care package on high.
ยไปตายแบบไม่ตะขิดตะขวงใจ
Hemlock here. Shield battery here.
คนอยู่แถวนู้นอะ
Got ourselves a bandit out there.
ชิวนะมีชิวในบ้านมันอยู่ตรงบ้านจัดสรรเลย
ไปมีคนอันนั้นแล้วจำแล้วไป
Enemy over there.
Shield battery here.
ชิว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 
หัดยิงให้มันเยอะๆบ้างจะได้เก่ง
Optics here.
ชิวชิว
Sniper.
ไม่ใช่โดนแต่เขายิง
ชิวชิวฮะ
Sentinel over here.
มันอยู่ตรง นั้นน่ะเน้นเอาสไน
Interesting weapon.
ชิ
ยิง
Target over there.
ว
หัวดีตัวนั้นน่ะ
บีบแล้วนะไกลอยู่นะ
อยู่ นี่ อะ
See someone out there.
ใช่มันอยู่ นั่นแหละอยู่นั่นแหละอยู่นั่นน่ะอยู่นั่นน่ะนี่ซอยหัวมันเลย
Target over there.
เอ๊ะวงก็ไกลอยู่นะ
ไปเก็บคูณแปดมา
เราควรจะบิน ไหม
Let's go this way.
ไม่ต้องเดินเอา
ไกลดิ
วงไกลมาก
เอาเหี้ย
ไม่ไกลพี่เมย์วงหนึ่งกลัวอะไรวะ
งั้นเราไปกันสองคนพี่เมย์ไป
ถือกัน
เออปะ
เอาเลย
<laughs>
ชิลกูไม่รีบ ที่นั้น
พี่ทำไม
นี่
Optics here.
คูณหก
Sniper.
โอ
Gonna hop up here.
้
Turbocharger.
เนี่ย
โอ้มาได้อะไรตอนนี้เนี่ยโอ้โหชัดเจอไม่ได้ต้อง
เนี่ย เนี่ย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 
Got an enemy out there.
ตายได้แล้วใช่ปะ
ยิงกันอยู่ปะน่ะ
Got a bandit in my sights.
เย้ อ้อม
เนี่ยไปยิงกันตรงเนี้ยไหม
Got company, and they're not here to sell me chickens.
มันโยนเบเบดกันกระจายเลย
เบเบดคืออะไรแมนแม็กหรอ
ยากูมีกูไม่มียานี่หว่า
ไอ้เหี้ยแม่งบินได้
โดน
โอ้ยขอบม่วงไอ้เหี้ย
Reloading. Arc star set.
ดูเดือดดูเดือดดูเดือด
เกาะทอง
กล่องม่วงกล่องทองอะประมาณร้อยล้านต่อมึงนั้นอะโอ้ยพี่เมย์อย่าบังกระสุนเนาะ
<laughs> มาเลยมาเลยมันอยู่ข้างในมันอยู่ข้างใน
เอาเลยเอาเลยเข้าเลยเข้าเลยเข้าเลยขอหน่อย
Took out their hostile.
พี่เมย์เข้าลึกนะเราเข้าลึกอยู่นะเราอ่ะเข้านะยิงมายิงมาเลย
Yo, crack
ยิงให้หมดตีเล
Reloading.
ย
So it's
ยิงให้หมดตีเลย
เฮ้ย เดี๋ยวก่อนนะ
ในนั้นมีเกาะ
Healing.
เขาเรื่องนะขอฮิวก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอา
Next ring.
เอาก่อทองไปก่อทองไป
ยิงให้หมด
ไม่เอาจ้า
ตีเล
Blessings upon us.
ย
A replicator descends.
ยิงให้หมดเลย
Medkit here.
ยิงให้หมดที่
Healing up.
พีโอนี้เสร็จกูบินแล้วนะ
Yes
หรือว่ามึงจะวิ่งไปก็แล้วแต่มึงนะหมิว
Yes
<laughs>
Alert five, ready to scorch for burn.
I have I have it it
Go for burn.
เอาขึ้นข้างบนกันนะ
เอาไว้
Located under your seat.
ได้
But you don't have a seat. Hope you can swim.
ขึ้นข้างบนกันนะ
เย้
ข้างบนเนี่ยเหรอ
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ไม่มีคนระหว่างทาง
Hold up, healing.
อืม
สวัสดีครับ
โอ้
สวัสดีครับ
มึนจัง
สวัสดีครับพี่เมย์ครับพี่หมิวเธอพี่มิ้น
หวัดดีจ้
สวัสดี
ดีค่ะ
คร
า
ใครัวะ
บ
นิวไง
แนะนำตัวเองสิ
เดี๋ยวผมได้สักวันเดี๋ยวพี่มิ้นผมเข้ามากี่ทีพี่ไม่เคยจำเสียงผมได้
<laughs>
สวัสดีครับสวัสดีครับ
จังหวะมันได้ จังหวะมันได้
ผมว่ารอบหน้าผมเข้ามาผมต้องบอกผมนิวครับสวัสดีครับพี่หมิวพี่เมย์พี่มิ้น
Counting down the station. Rings close by.
จริงๆต้องบอกทั้งชื่อจริงและนามสกุลด้วยหรือเปล่า
มาจบจากที่ไหนอยู่คณะอะไร
เออ อยู่คณะอะไรกำลังทำ
พี่เช็ค
อายุเท่าไหร่
อะไรอยู่
พี่เช็คชื่อผมด้วย
Hostile over there.
ไม่ดิผมมาสมัครงาน
<laughs>
Less than one minute.
แล้วสมัคร งาน
Not far.
เดี๋ยวผมส่งเรซูเม่มาด้วยว่ะเวลาวันหลัง
เด็กชาย
มิน
เข้ามา
นิวมาครับ
มินหมิวไปแล้ว
Cracked a bogey's shield. Bogey's hurt.
โดน
ไม่ถึงกูหรือเปล่าที่กำลังจะโดน
Reloading. Down to thirty seconds. Ring's just a little further.
นิวตอนนี้พี่อยู่ที่ประมาณแบบ สามร้อยสามพันสี่ร้อย
มิน หมิวไปแล้วอ่ะ
ไอ้เหมีย ว
เราต้องเข้าวง
หมิวไปแล้วอ่ะ
เล่นสไนป์กูยิงอยู่
โอ้โหมึงจะไหนกู อาร์ อี สี่สิบห้ามึงจะยิงโดนเหรออี สัตว์แหงนขึ้นขนาดนี้
The ring is close.
แต่มึงกู อาร์ อี สี่สิบห้าจอแบบรัวๆกูบอกเลย
แว้
แต่หมิววงมันอยู่ข้างหลังนะไม่ได้อยู่ข้างหน้า
ตรงไหนอะ
Might be something
ไปไหนกันแล้วอ่ะ
ไปข้างหลังเรา
The ring is moving to nine five.
โอ้
ข้างหน้ามีคน ข้างหน้ามีคน ลงหน้าเลย เอาข้างล่างก่อน
ระวังข้างหลังมานะ
คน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 
เมอเมอเมอข้างหลังข้างหลังเข้า เมอกูไม่ไหวแล้วนะข้างหลังเข้านะข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
อ่า อ่าโอเคโอเค เนี่ยพี่มองไม่เห็นไอสัตว์ แค่กรอบฟ้าแค่กรอบฟ้า
Got one.
เฮ้ยอีกทีเดียววัดเท้าทีเดียวเออ
ตัดกรอบแล้ว โอ้ย
That entire squad's gone bye-bye.
ขออนุญาตลุกของ
พี่บอกเออเดี๋ยวกลางฮิชิวทำไม
เออคิดว่ามันไม่ได้มองรีบ
Or Phoenix Kit. Uh,
ขออนุญาตลุกของแป๊บ
Yo, replicator's coming in for a landing.
เอ้ยน้องแม่งเลิศว่ะไอ้เหี้ย น้อง อาร์ อี สี่สิบห้าสีทองกูแม่ง โอ๊ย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 แดดสามแดดสามเจ็บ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 เจ็
Taking a moment to heal.
<laughs>
บ
Healing up.
ดูดิเลือดหายไปครึ่งนึงเลยอะเห็นปะแดดสามเลย
เหรอ พี่ยังชิลอยู่เลยอ่ะ
เออพี่เมย์เขายังชิวๆวิ่งวนเก็บ
<laughs>
ซึม เมื่อกี้ไม่ฟังปูริเย่เลยเพราะว่าเพราะว่าไม่มีระเบิด
โอ้ยเดี๋ยวทำไมชิลเยอะแล้ววะ
เนี่ย พี่เมย์ฝากเก็บระเบิดมาให้หนูหน่อยดิแล้วเอาชิวไปได้ป่ะพี่เมย์พี่เมย์
ไม่ไม่พี่มีระเบิดแค่อันเดียวเพิ่งเก็บมาเมื่อกี้สดๆ
ไม่พี่เมย์
ร้อนๆเลย
เอาระเบิดมา
มันไม่มีระเบิดพี่มีอันเดียวเนี่ย
เออ
พี่มีแต่ชิลเนี่ยสิบอัน
Need an extended sniper mag.
Must go faster.
ไม่ฟังปูริเย่
นี่ไงระเบิด
Supply bin here.
กูวิ่งผ่านทุกสรรพสิ่งไปแล้วคงจะมาร้องขอระเบิด
แม่ มึงมาเตียงข้างบนเราต้องไปเอามัน นี่ไงเสียงยิง
Making contact with enemy.
ต้องแบบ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 มีพนมใน
โอ้ ยพี่มึนว่ะ
ไหวไหมอ่ะ
มึนกับมึนหัวกับหมิวใช่ไหม
เออวันนี้พี่เล่นแล้วมึนมึนตลอดเลยเนี่ย
อ่ะ เอ๊ะ ดูดิเฮ้เมย์ไม่รักกูมึงโอ๊
อ่
หมิวก็
ย
า
ใส่
ไอ้เหี้ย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 
ลงไปชิวก่อน
ไม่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 
ก่อแตกก่อแตกก่อแตกแล้ว
มันเกาะแรงมาก
ก่อแตกแล้ว
เกาะมันมึงมันมีสองที่นะมันยังตีกันไม่เสร็จเห็นว่ามันหนีกันแล้ว
ไม่มันลงไปแล้วมันลงไปแล้ว มัน
มา
ไม่มัน
โดดลง
กูเจ็บ
ลงเพราะ
ไปแล้ว
สาหัสเลย
มึงลงเพราะมีตี้นี้อยู่ตี้นี้อยู่ในบ้านมันลงเพราะมีตี้นี้
ไม่ไม่ลงลงไปบู๊กับมันลงไปบู๊กับมันมันโดนมันโดน
โอ้ยใจเย็น
Right here.
มันมีตี้นู้นอยู่พี่เมย์เดี๋ยวโดน
ไม่ข้างล่างเนี่ยมันบู๊กันอยู่ไม่ไปเหรอ เทลมุนกันมากเลยเนี่ยเนี่ยเนี่ย
เออไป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  ไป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 
เออ
ไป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 
ๆมีโลบ้าด้วยโว้ย โอ้ยจะตายแล้วตอนนั้นน่ะ
เอ้ยเมย์
ไอ้เหมียวกูยิงติดหัว
กูรักมึงแล้วเนียน
Three, payload.
don't worry
มันชุบมันชุบมันชุบ มันชุบ
Reloading.
ใครรักกูใครรักกูใครรักกู
เออเห็นเปล่า
กูชนะกู
ไอ้
เห็นเปล่า
ไอ้สัตว์ทำไมกูหนึ่งคิวอ่ะ
โอ้ยมามาตัวไหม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 ใช่ไหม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 แต่กล่องนั้นมีก่อนมีไหม
ใช่ใช่ใช่
ใช่ไหมใช่ไหมไม่รู้พี่ขอฮิวก่อน
ไอ้สัตว์ไอ้สัตว์ใครมากู เฮียสัตว์
เปล่า
เฮียสัตว์อ่ะมึงให้ทายกูกี่ assist
นะกูสอง assist นะ
กูเจ็ด assist ใครรักกูสัตว์
นะ
เฮ้ยมีเคเบิลด้วยอ่ะ
No it's not me
กูถามคำเดียว
กล่องสบาย
กูถามคำเดียวใครรัดกูกูได้เจ็ด assist อ่ะใครรัด
กูไม่เล่นละ
ฮะ
ไอ้สไนอ่ะ
อุ้ย
โอ๊ย กดผิดลูก ใครแม่งลาดกูพี่เมย์อย่าให้รู้นะ ให้รู้นะกู report นะ
พี่เอาคีย์บอร์ดเคเบิลไปดีไหมเนี่ย
เฮ้ยเขาเมินอ่ะเขาเมินขึ้นข้างบนเถอะเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนแหง่เดี๋ยวโดนยิงกด
นะ
เนี่ยอยู่หลังกำแพงดีกว่ากูว่า
<laughs>
แต่หลังกำแพงค่อนข้างโล่งอยู่นะ
แต่ว่า
กูสามศูนย์หนึ่งสองกระบอกอะ
ไอรัดกูไอสัตว์หนึ่งคิวเจ็ด assist ไอรัดกูบอกดิ
damage เท่าไหร่
เจ็ดไอ้หกร้อยหกร้อยสองสอง
มัน
เออเท่ากู
Got an enemy out there.
มันมา
จีสเกาไหมจีสเกา
อ่ะ
เมื่อกี้มีเคเบิลหยิบไปไปยัง
หยิบแล้ว
ไม่
มีคนหยิบเค
หยิบแล้ว
เอาอ่ะ
เบิลไปยัง ไม่เอาหรอ
กูเล่นกับมึงกูไม่หยิบหรอกเคเบิลอะ
เฮ้ยมันมาแล้ว
พี่เมย์เป็นคนเดียว
มันมาแล้ว
Marking our surroundings.
ยังไม่ใกล้นะยังไม่ถึงนะ
ใช่มันยังไม่ถึง
ปืนอาร์ อี สี่สิบห้ากูเน้นยิงระยะใกล้เท่านั้นเด้อ
ไอ้เหี้ยอยากกลับไปเก็บคูณสามมากเลยไม่น่าเปลี่ยนมาเลย
กลับไปได้นี่ตอนเนี้ย
กลัวหมิวมันเข้าไปไวอ่ะ
เออ
กลับ
ยังยังวงอยู่นี่ไอ้สัตว์
กลับของกลับไปเก็บแป๊บเดียวหมิวมันก็หายไปแล้ว
มึงบอกพี่เมย์ที่ยืนอยู่ บนหินตรงนั้นเถอะให้เขากลับ
Let's go this way.
นึง
<laughs>
มา
ขอกลับไปเก็บคูณสามก่อน
มึงเขาพี่แกเขาเป็นเคเบิลที่ยืนอยู่บนหินแบบโล่งๆ
งาน
สรุปพี่เมย์หยิบเคเบิลใช่ไหม
มาแล้ว ใช่
We're already in the ring. Guess I'll run in circles for fun.
กูว่าหลังอันนี้ดีกว่าเลยกูว่าหลังกำแพงเนี่ย
ได้ได้ได้เอออยู่ตรงนั้นแหละ
จริงปะ จริง
อ้าว
ล่วงแล้วล่วงแล้วล่วง แล้ว
Guys over there. Downed one.
เฮ้ย
We've got trouble.
ล่วงแล้วอ่ะ
มึงตรงนี้มันไม่ใช่ไหน
ไหนอ่ะ
ก่อแตกก่อแตกก่อแตก ปาไฟเดอร์ก่อแตกแล้ว
Scanning the area.
Reloading.
เวทเวท เวทล่วงเวทล่วงแล้วเวทล่วงแล้ว
That one's out.
แชมป์ได้แชมป์เราแชมป์ได้
ไม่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 มาตรงน
Not much of a chance
ี้
อยู่นี่ไง
เหลือเหลือแค่เรากับมันแล้วเหลือแค่เรากับมันแล้ว
I downed
Tossing frag.
เหลือตัวนี้เหลือตัวเหลือแค่ตัว
เออเห็นไหม
Attention.
เคเปอร์ดีนะที่กูหยิบมา
เออ
กูขอดู damage ขอสัมภาษณ์หน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
The Apex
เลิกลากนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
กูขอสัมภาษณ์เลย
เดี๋ยวก่อน
assist กูอะ
เดี๋ยวก่อน
ทำไมพี่เมย์เป็นออกเทนสามสามสี่
อ๋อเขาแบบว่าเป็นแบบว่าไม่ไม่โชว์โชว์เป็นแบบโหมดโปรเพ